เอาละครับ เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ผมก็กลับมาพบกับผมในเกม Dragon City Part ที่ 25 แล้วหรือเปล่า น่าจะ 25 แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็มี สองไข่ น้องถ้าจำไม่ผิดจะเป็น Poliwind กับ น้อง Laser นะครับ ก็เป็นสองมังกรที่เพิ่งจะฟัก นะครับผมเพิ่งจะฟักเมื่อกี้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะมาวางน้อง Laser ก่อนไว้ตรงนี้นะครับ โอ้ยยังมีมังกรอีกตัวหนึ่งที่เรายังไม่ได้เก็บในคอลเลกชันเลยนี่ใช่ไหม เป็น มังกรพืชไฟฟ้าพืชนะครับ ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมังไฟฟ้าพืชนี่จะเป็น มังกรที่เราผสมไม่ได้ครับ เราต้องเอาตัวอื่นมาผสมกัน ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็น น้องไฟเบิร์ดกับน้องอีกคนหนึ่งครับ แต่เป็นธาตุ ไฟกับไฟฟ้าเหมือนกันนะ เลเซอร์พิมพ์ถูกใช่ไหมโอเค แล้วก็อันนี้ น้อง Poliwind น้องเป็นน้ำใช่ไหม ซึ่งน้ำตอนนี้มันใส่ไม่พอนะครับ ขอผมคิดก่อนนะ โอเค เราจะเอา น้องมอส มอนเทรียนไว้ตรงนี้ แล้วก็เอา Poliwind มา ไว้ ตรงนี้นะครับ ทำไมหน้าน้อง baby หน้าน้องตอน baby กับตอนเด็กทำไมไม่เหมือนกันเลยอะ <laughs> เอ้ยทำไมเหมือนกันเด้เลย คล้ายๆกันหมดเลย ยิ่งตอนโตกับตอนเด็กนี่คือเหมือนกันเด้เลยคุณผู้ชม ก็ <laughs> เพิ่มแค่ขนาดตัวขึ้นมานะ โอเค หน้าตาน้องไม่ค่อยเปลี่ยนไปมาก ไม่ค่อยเปลี่ยนไปจากเดิมเท่าไหร่นะครับ โอเค เราจะมาผสม เอาเป็นไฟ กับ ไฟฟ้านะ โอเค ทีนี้เราก็จะมาดู Event Amazon Island ฮะ อะไร error เมื่อกี้อะ มังกรมาใหม่ครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้โห ดูนี่สิทุกคน โห กล่องเพชร กล่องเพชรทั้งนั้นเลย มันจะมีฟลุกได้150อีกสักรอบไหมเนี่ย ได้2เอง โอ้แต่ได้อาหารเยอะมากเลยนะทุกคน เอาละเรามีอาหารไปอัพเลเวลน้องๆแล้ว โอเค เป็นมังกรระดับ L นะครับ ระดับ Legendary เกรด Legendary แล้วก็มี4ธาตุเลยนะ โอเค เราเล็งไว้แล้วตัวนี้นะ เราจะเอาตัวนั้นนะครับท่านผู้ชม แล้วเดี๋ยวเราจะมาอัพ ให้น้อง Friendship แล้วกัน ให้น้อง Friendship ดุๆเลย เดี๋ยวเราจะมาอัพตาม quest อันนี้ดีกว่า นี่ โถได้แค่1มันจะเอาไปพออะไรล่ะครับ GM ให้ผมสักแบบว่าผ่าน quest นั้นไปเลยไม่ได้เหรอ ผมไม่อยากมาเล่นแบบว่าเก็บผลไม้มันเก็บยาก เลเวล17ไปก่อนนะตอนนี้ ถือว่า ได้อยู่นะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเอา ลุยกันเลยแล้วกัน ได้มา50 point แล้วก็ ตัวนี้ก็คงเป็น อะไรที่เราจะได้ อ้าว เราต้องอัพ ให้น้อง Electric ให้เป็นเลเวล10นะครับ ถึงจะเอาทำ quest ต่อได้ ซึ่งผมก็เพิ่งมาดูเนาะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราค่อยมา เล่นต่อกันในคลิปหน้านะครับ เช็คอีกรอบหนึ่ง โอเค ลุยลีกกันอีกรอบมา รอบนี้เรามี Friendship Level 17 แล้วเรามั่นใจเราชนะแน่ๆทุกคน เราชนะแน่ๆ เชื่อผม จะเอา Friendship มารับมือไม่ได้ Friendship รับมือไม่ได้ เดี๋ยว Friendship ตาย เพราะถ้าทางนู้นจะมีธาตุมืดอยู่นะฮะ ธาตุมืดนี้จะเป็น ธาตุที่ชนะทางของ Friendship ตายไปแล้ว1 เดี๋ยวเอาคนนี้มา เจอกับ Friendship ครับ โอเคได้อยู่ อาจจะพอยื้อได้ อาจจะพอยื้อได้ โอเค เห็นไหมทุกคน ผมบอกแล้วชนะ แพ้ชนะครั้งแรกในรอบ 2-3 part ที่ผ่านมาคือแพ้หมดเลยนะ ไม่ชนะเลยสักครั้ง แต่ครั้งนี้เราชนะครับทุกคน มาแล้วเรามาดูกันว่าอีก2คนที่เราไม่เคยสู้ได้เราจะสู้ได้อีกหรือเปล่านะครับ Easy อ่ะ easy อ่ะทุกคน ผมเอา Friendship มาสู้จะไหวไหมเนี่ย ไม่ไหว ไม่ไหว Friendship ก็ไม่ไหว มันมีน้ำด้วยนี่ โอ้โห จะหนักจะเต็ม เอา Friendship มา แพ้คุณคน เราแพ้คนคนนี้อ่ะ เราแพ้คนนี้อ่ะ โห เซ็งเลย โอ้โห นิดเดียว โอ้ เสียดาย น่าเสียดาย น่าเสียดาย พลาดไปแค่ตัวเดียวนะทุกคน จะเอา Friendship ขึ้นหน้า แล้วตามด้วย ตัวนี้ กังฟู แล้วก็ นี่ครับ โอเค มาลุยกันต่อ เอ้ย คนเดิมนี่ อุ้ย แรงอยู่นะ โอ้โห แรงอยู่นะ โอ้โห ได้อยู่นะทุกคน ตอนนี้เราชนะแน่ๆ แต่อันนี้แพ้แน่ๆ โอ้โห เอาไหนดี เอานี้ จะสู้ได้ไหมเนี่ย เฮ้ย สู้ได้ เขาต่อให้เราขนาดนี้เราต้องสู้ได้แล้ว นี่เขาให้เราชนะว่ะ ขอบคุณครับ ผ่านไปได้อย่าง โอ้โห ขาดอีกคนเดียวอ่ะ เราก็จะได้3เพชรแล้วนะครับ เราก็จะยิ่งรวยขึ้นไปอีกนะ โอเค เดี๋ยวที่เหลือก็คงเหลือกับแค่การลุยอารีนานะครับผมก็ เดี๋ยวเราจะมาลุยเท่าที่เราลุยได้นะครับ Art Track Art Track ไม่ต้อง เราจะต่อเลย สองทีตายครับ ง่ายๆเลย ก็เอากังฟูมาสู้กับ คานิวาน แล้วก็เจอ แล้วก็จะเอาเฟชิมาสู้กับอาร์แทรกนะฮะ โหแรงอยู่นะ อันนี้น่าจะง่ายๆเลยครับเพราะเขาแค่เลเวล10กว่าๆเอง เอ้ย ลืมเปลี่ยนตัว ตาย เรียบร้อย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปเล่น arena ต่อเลยนะ แต่ก็ขอปิดคลิปไว้เท่านี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับ ผมก็ วันนี้ก็ คงอิ่มนิดนึงนะ เพราะว่าเราได้เพชรเพิ่มมาเยอะอยู่พอสมควร แล้วก็ได้อาหารมาอัพให้น้องๆ พอที่จะ สู้กับพวกที่เราเคยแพ้ในลีกนะครับ แต่ คลิปหน้าเราชนะแน่ๆ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ